ก่อนเริ่มรีวิวเนี่ยผมขอใส่แหวนนะครับนี่
แหวนอะไรอ่ะ
น้องนินจาไปญี่ปุ่นซื้อแหวนมาให้
อ่า แหวนเวทเหรอ
ตุ๊ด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 นี่ต้องเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีใส่เพลงชิง ชิง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นกับผม
ครับ
วันนี้ขี้ขิงของผมครับผม
ฮะ
บอกเลยว่านี่จะเป็นขี้ขิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยถ่ายมาครับนั่นก็คือโคโตบุกิยะสามเทพนะครับผมเทพลาเทพโอซิริสและเทพโอเบลิสนะครับผม ที่อยากจะขิงคือว่ามันเป็นแบบปม สามเทพนี่คือปมที่ผมแบบอยากได้มากเพราะว่าจริงๆก่อนเนี้ยมันจะมีงานที่ชื่อว่า Mattel เป็นงานฝั่งอเมริกาที่ทำสามเทพเนี่ยออกมาทรงเนี่ยคล้ายๆอย่างนี้เลยนะแต่ตัวมันจะเล็กกว่านี้แต่ตัวนั้นมันจะขยับได้มันเป็นงานเก่าแบบพวก
อ่ะ ฮะ
action figure เมื่อก่อนที่เป็นซีรีส์ของยูกิโอเนี่ยมันจะไปออก Mattel ที่เป็นแบบสไตล์กล่องของสไตล์ของอเมริกาซึ่งแบบแพงมากเพราะว่าจะไปหาย้อนหลังตอนนี้มันไม่มีแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายก็ทำใจว่ามันหาไม่ได้จริงเพราะว่าผมชอบยูกิโอแต่ว่าไม่ได้เป็นคนสะสมการ์ดไงคือเล่นการ์ดแล้วแต่ไม่ได้ไปตามอะไรต่อละ
อ่า อ่า
มันจะมีพวกสายเก็บการ์ดคือจะเก็บแบบซ้ำๆไปเยอะฮะซึ่งผมแม่งไม่มีเลยที่เขาแม่งขายได้ราคาผมไม่มีเลยเว้ยแต่คือผมก็มาชอบแบบเป็นของเล่นมากกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วว่าผ่านมานานมากจนสุดท้ายโคโตบุกิยะเนี่ย
อ่า
ก็ไม่รู้ไปเอา license หรืออะไรยังไงนะก็คือเขามี license ยูกิอยู่แล้ว
อ่า
แต่ก็ทำมาแต่เป็นตัวคนตัวอะไรพวกนี้ทำ monster ก็ทำเป็นพวก Dark Magician อะไรพวกเนี้ยแต่ก็ยังไม่ทำสามเทพสักพักหนึ่งประกาศทำสามเทพก็คือส่งแม่งคือ
อ่า
Mattel เลยเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่แค่ว่าขยับได้นิดหน่อยแต่ตัวเนี่ย up scale มาใหญ่มากเลยแบบสะใจก็เลยแบบโหจองแบบไม่คิดทีเนี้ยตอนจองเนี่ยของผมเนี่ยจะพิเศษกว่าคนอื่นก็คือ ถ้าเกิดเป็นแบบเวอร์ชันธรรมดาเนี่ย
อ๋อ
มันจะเป็นได้ฐานดำ
อ่าฐานเรียบๆเลย
นี่ ใช่มันจะเป็นฐานดำอย่างนี้ นี่
อ่า
แล้วถ้าเกิดผ่านจองผ่านตัวพิเศษเนี่ย
อ่า
คุณก็จะได้เหมือนทุกอย่างเลยแต่ว่าเขาก็จะให้กล่องขาวนี่มาหนึ่งกล่อง
ฮะ
นี่นะ เปิดมาก็จะเป็นฐานสีของแต่ละสี
อ๋อแล้วก็จะมีเหมือนเนี่ยเป็นลายอะไรเนี่ย
เหมือนเทพแล้วก็เป็นสีเหลือง ใช่สวยผมก็คิดว่าไหนๆชอบสุดๆแล้วอ่ะก็คิดว่า
อืม ไปให้สุด
ไปที่สุดเลยไปจองตัวพิเศษเทพลาก็จะเป็นสีเหลืองโอซิริสนี่ก็จะเป็นสีแดงโอเบลิสเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็เพจมีให้เลือกสำหรับไอตัวเพจตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนภาษาได้ก็จะมีภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษ
อืม อืม
นะ แต่ผมก็แดะฮะเอาภาษาญี่ปุ่น
นี่
ไอ้ตรงเทพลากับโอซิริสเนี่ยขยับได้นิดนึงนะขยับได้แบบตามข้อเล็กน้อย ซึ่งโอเบลิสเนี่ยจะขยับอะไรไม่ได้เลย แล้วแต่ความพิเศษคือเขาจะมี part มือให้เปลี่ยนนะฮะก็จะเป็นมือแบะแล้วก็มือกำแต่เราก็กำแม่งสองมือเลยเท่ๆนี่ แล้วก็ต่อมานะฮะอยากจะขิงก็คือว่าเพราะว่ามันเป็นงานโคโตเนี่ยมันต้องเล่นกับงานโคโตที่ผ่านมาได้ใช่ไหม
อ่า
นี่ อันนี้ นี่นะฮะ display ที่ผมตั้งใจวางไว้ ก็คือเอาตัวละครที่เขาใช้การ์ดนะฮะ ก็เอามาวางข้างหน้า แล้วก็ไม่พอนะครับ ขอขิงต่ออีกนิดนึงฮะสำหรับใครที่ไม่มีงานโคโตแล้วมีงาน
อ่ะ
อยากแบบเอ้ยอยากเอาไปโชว์กับ1:12
อ่ะ
Figma ก็เล่นได้ นี่ สเกล Figma มันก็ได้อยู่นะ
อ่ะ
เห็นไหม ใครแบบอยากเก็บสไตล์1:12ก็ได้นะ เพราะว่าในซีรีส์คือเวลามันโผล่เป็นเทพมามันตัวใหญ่เลยแหละไอ้เพราะถ้าคืองานโคโตมันก็ถือว่า
มันจะตัวใหญ่
สเกลมันก็เพี้ยน
อ่า
แต่โดยรวมก็ตัวเล็กก็ได้ แต่ตัวเล็กมันก็จะได้ไม่ครบทีม นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ผมขอขิงอีกนะ หลังจากที่ผมได้ครบแล้วใช่ไหม
อ่ะ
ผมยังมีการ์ดเว้ย ผมมีการ์ดสามเทพเว้ย แต่แบบจะโชว์ผ่าน
อ่ะ
stand เฉยๆก็ไม่ได้เว้ย
อ่ะ
ผมก็เลยไปสั่งซื้อ stand พิเศษมาอีกครับ
โถกูนึกว่ามึงสั่งซื้อที่รูดการ์ด
อ๋อไม่อันนั้นไม่ได้จองครับ นี่นะครับ นั่นก็คือ ที่ใส่การ์ดสามเทพ
อือหือ
ครบฟินมาก เนี่ยครบเลย แล้วก็ยังไม่พอนะฮะ มีแฟนคลับจากเพจตรงนะครับ
ครับ
ส่งนี่ครับ ผ้ายัน สามเทพ มาให้แต่ว่าต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมกันนะ เขาส่งมาพี่ชอบไหมผมว่าเฮ้ยแม่ง สามเทพอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
เออ
ว่าเอ้ยเอามาแต่ว่าเขาก็ฝากรีวิวมาตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว แล้วจนถึงเนี่ยเดือนนี้เพิ่งได้มาถ่ายกันครึ่งปีก็ขอโทษด้วยนะฮะแต่ทางเขาก็เข้าใจบอกเขาแล้วว่ายังไม่มีเวลานะก็แต่ผมก็ถ่ายรูปลงเพจแล้วแหละแต่เนี้ย
ครึ่งปี
มารีวิวให้ด้วยนี่ฮะผ้ายัน สไตล์แบบไทยๆใช่ไหม
อืม
เนาะ
อันนี้หนึ่งแปะแล้วมันจะ มีอะไรยังไง
<laughs> แปะแล้วแบบกันอะไรได้ใช่ไหม
พูดถึงพุทธคุณหน่อยสิ
โอ้โห ถ้าเกิดคุณเอายันของโอซิริสไปนะครับ
ครับผม
คุณก็จะมีพลังเป็นเหมือนกับว่าสองบุคลิก
ยังไงวะ
คุณก็จะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี
อ้าวชิบหายเป็น
ในเวลาเดียวกัน
นี่ตกยงยันไบโพล่า
เป็นแบบสมมติว่าถ้าพี่เจอแบบเหตุการณ์ไม่ดี
อ่ะ
มันจะมีคนที่คอยมาสิงพี่แล้วปกป้องพี่
เชดโดมูนไนท์
เฮ้ยสุดยอดเหมือนไหนใช่
นะฟลึบกลายเป็นอีกคนนึงมาแก้ปัญหาให้อย่างเงี้ยนะ
ใช่ ส่วนยันโอเบลิสเนี่ย
อ่ะ
คุณแค่ถือเนี่ยคุณก็จะรวยมหาศาลจนแบบคุณอยู่ดีก็รวยแบบไม่มีเหตุผลเลย
โอ้ไอ้นี่เรื่องความมั่งคั่งเหรอเนี่ย
ใช่บางครั้งเนี่ยรวยเดี๋ยวรวยมาก
อ๋ออ่ะโอ้ยแล้วเนี่ย
เทพลาเนี่ยถ้าเกิดคุณพกเนี่ยคุณก็อาจจะแบบ เจ็บตัวนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ก็คือคุณอยากได้อะไรขึ้นมาคุณก็ต้องเจ็บตัวโดยการอาจจะต้องแบบมี
อ๋อนี่คือทุกขลาภเหรอ
แบบไม่แต่สมมติคุณกรีดเลือดตัวเองเนี่ย
อ่า
เพื่ออยากได้อะไรแต่คุณก็จะได้สิ่งนั้นไงแต่คุณต้องลงสีเลือดนิดนึงแบบเอาเลือดลงไปในยันปุ๊บนี่แล้วคุณสมมติพี่ก้าวอ่ะอุ้ยคุณชอบผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบพี่พี่กรีดเลือดปุ๊บเขาชอบพี่เลย
อุ้ยอันนี้เหมือนของสายดำเลยอ่ะ
เอาหมดดำหมดใช่ที่มันของเทพลามันก็ต้องมืดๆหน่อย
อ๋อเหรอเขาเป็นสาย dark เหรอ
ขอท้าหน่อยนะไปท้า
อุ้ยอันนี้ไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่นี่ดีกว่ารวยๆเลย
เอาบอกแล้วไงรวยเลยรวยรวยเลย
เออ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 
นี่ยึดตามคล้ายๆตัวละครเพราะนี่อันนี้โคตรรวยอันนี้เขาทำนี่นะแบบไพ่เขาผลิตเองหมดเลยเนี่ยโอ้โหเขารวยขนาดไหน
<laughs> อ๋อนี่เจ้าของโรงงานการ์ดเหรอเนี่ยไอ Yu-Gi-Oh ไปซื้อต่อเขาเนี่ย โอ้โหโหรวยอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
รวยรวยไม่โคตรรวยเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับขี้ขิง
ครับ
สามเทพนะครับนี่ก็เคลียร์ปม อันนี้คือเคลียร์ปมวัยเด็ก
โอ้โห
คือคอลเลกชันยูกิคือไม่อยากได้แล้วเพิ่มแล้วอะคือรู้สึกเออโอเคแล้วอยู่ตัวแล้วอยากได้แค่นี้แหละขี้ขิงวันนี้ก็เคลียร์ปมไปครับผม ครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องครับ
ครับกดสั่นกระดิ่งและแชร์ไปเยอะให้โลกใบนี้รู้มีการอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ พบกับขี้ขิงตอนต่อไปครับ
ครับผม
บาย